สวัสดีค่ะ แฟนคลับและลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะเช่นเคยค่ะ พี่กุ้งก็มานำเสนอนะคะ คุณพ่อจันทรานะคะ คุณพ่อจันทรานะคะก็จะอยู่ที่บ้านพ่อชูชกนะคะ ปาฏิหาริย์พ่อชูชกนะคะ เปิดให้ไหว้เปิดให้ขอนะคะ แล้ววันนี้นะคะก็พาพ่อมาโชว์ เพราะว่าอยากจะบอกทุกคนนะคะว่าขอได้ทุกอย่างค่ะ ดั่งใจปรารถนานะคะ แต่ว่าสำหรับคนวันจันทร์นะคะ พ่อจะเมตตาเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าชื่อคุณพ่อจันทรานะคะสำหรับวันนี้พี่กุ้งก็นำพ่อนะคะ มาโชว์แค่นี้ก่อนนะคะ แต่ก็อยากจะบอกนะคะว่าความเด่นดังรวยนะคะ อยู่ที่ทรัพย์สินเงินทอง อยู่ที่น้ำใจ และอยู่ที่การแต่งตัว ดูคุณพ่อสิคะ มากมายที่สุดนะคะ ใส่มงกุฎนะคะสะพายกระเป๋าดีออเพราะว่าคุณลูกเป็นคนที่ชอบนะคะ ให้คุณพ่อนะคะ แต่งตัวเป็นป่านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ทุกท่านเด่นดังรวย